สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในปี 2565 นะครับ อย่าลืมนะครับเรามาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ และท่านที่ต้องการจะสมัครสมาชิกรายปีนะครับ เพียงปีละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ สมัครตอนไหนก็แล้วแต่นะครับ รับเลขไป 24 งวดเลยนะครับ ตลอดปีนะครับ เพียงแอดไลน์มาที่เลขเด็ด 79 เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับ ปีนี้ผมจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิมนะครับ มาติดตามกันนะครับสำหรับปี 2565 ดูว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆสมาชิกกันอีกนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ วันที่ 17 เดือน 1 นะครับ วันที่ 16 หวยไม่ออกนะครับ เพราะเป็นวันครูนะครับ ออกวันที่ 17 นะครับ อย่าลืมนะครับ งวดนี้หวยออกวันที่ 17 นะครับ เลขเด่นบน 1 2 3 5 7 นะครับ 1 2 3 5 7 นะครับ เลขเด่นบนงวดนี้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ งวดนี้เราเปลี่ยนหน้าตาและเปลี่ยนสีสันนิดหน่อยนะครับ ปีใหม่ทั้งทีนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกันนิดหนึ่งนะครับนะ สีสันสีฟ้าดูแปลกตาไปจากเดิมนะครับ อันนี้คือชุด 3 ตัวโต๊ดนะครับ 3 ตัวโต๊ดของเราก็คงจะ มาอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับปีนี้มาดูกันว่าสถิติ 24 งวด เลข 3 ตัวโต๊ดเราจะเข้ากี่งวดนะครับ จะหลุดกี่งวดนะครับ มาดูกันนะครับ สำหรับเลขชุด 3 ตัวโต๊ดนะครับทีนี้เลขล่างนะครับ 13579 นะครับ เลขเด่น 13579 แต่ตัวดับล่างงวดนี้ดับ 7 นะ แต่ตัวเด่นมันก็มี 13579 ก็ดูเอานะครับนะ ถ้าดับ 7 ก็เหลือ 1359 เท่านั้นเองนะครับโอเคนะ ไม่ว่ากันนะ บอกทำไมให้เด่น 13579 แล้วดับ 7 ก็ ชุดเด่นมันได้ 13579 แต่ดับมันก็ดับ 7 ก็ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ทุกอย่างว่าไปตามสูตรนะครับ สำหรับตัวดับบน 10 หน่วยวันนี้ให้ดับที่เลข 0 นะครับ 0 ตัวนี้ไม่น่าจะมีที่ 10 หน่วยบนนะครับ สำหรับเลข 0 นะครับ ส่วนเลขล่างก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ดับ 7 นะครับ ดับ 7 ข้างล่างมาดูกันว่าจะดับอยู่หรือไม่นะครับ ที่ผ่านมาเลขดับของเราก็ดับอยู่ดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเลขสรุปน้อยชุดกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้แอดไลน์มานะครับ เลขเด็ด 79 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับปีนี้ตอนนี้นะครับ ต้นเดือนมกรานะครับ โควิดก็เริ่มระบาดหนักอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยดูแลตัวเองกันให้มากๆนะครับ นะและก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็รับชมคลิปดีๆ จากกระผมนะครับ ต่อไป ผมก็จะทำให้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ